วันนี้เราคุยกันเรื่องสูตรการกินอาหารแบบ vegetarian diet และ vegan diet นะครับควบ 2 อันเลยเพราะมันคล้ายๆกัน vegetarian เนี่ยแปลเป็นไทยก็คือมังสวิรัติส่วน vegan คือเจ การกินมังกับการกินเจในเมืองไทยส่วนใหญ่คนจะกินเพราะความเชื่อทางด้านศาสนานะส่วนใหญ่นะเชื่อว่ามันจะได้บุญเพราะมันไม่ได้เบียดเบียนชีวิตสัตว์แต่ว่าจริงๆแล้วในทั่วโลกการกินแบบนี้ก็มีเยอะและเขาอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องบุญบาปด้วยซ้ำไปแต่เขาเชื่อว่าการกินแบบนี้หนึ่งนอกจากจะทำให้ได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ยังช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยเพราะว่าในปัจจุบันนี้การบริโภคเนื้อสัตว์มีการเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหารเนี่ยเยอะมากแล้วมันใช้ทรัพยากรในการทำอุตสาหกรรมแบบนี้ครับเยอะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนได้มันการที่เขาหันมากิน vegan หรือกิน vegetarian กันเนี่ยเขาเชื่อว่ามันดีต่อโลกของเราเราลองมาลองดูกันว่าวิธีการกินมังกับกินเจนี้เป็นแบบไหนแล้วมีข้อดีข้อจำกัดยังไงบ้างผมเริ่มที่มังสวิรัติหรือ vegetarian ก่อนเลยนะครับหลักการง่ายๆก็คือเขาจะไม่กินเนื้อสัตว์ครับจริงๆแล้ว vegetarian เนี่ยมันก็จะมีแบ่งออกเป็นหลายแบบย่อยๆนะ basic เลยก็คือเขาจะไม่กินแค่เนื้อสัตว์บกยังคงกินปลายังคงกินไก่เหมือนเดิมแต่โดยส่วนมากแล้วจะไม่กินเนื้อสัตว์ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นหมูวัวปลาไก่เป็ดพวกนี้นะครับไม่กินเนื้อสัตว์ทุกอย่างเลยกินจากพืชผักผลไม้เป็นหลักแต่ยังคงกินผลิตภัณฑ์บางส่วนที่มาจากสัตว์อยู่เช่นไข่ไก่นมวัวชีสเนยน้ำผึ้งพวกนี้คือกินได้หมดนะครับไม่กินแค่เนื้อสัตว์เท่านั้นพอเป็นแบบนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือว่าสารอาหารที่ได้มันจะครบไหมเพราะตัวที่ไม่กินเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเลย คำตอบก็คือเขายังคงกินพวกนมพวกชีสพวกไข่ไก่ได้อยู่ก็ยังเป็นถือเป็นโปรตีนที่มาจากสัตว์ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็มีโปรตีนจากพืชพวกถั่วต่างๆหลากหลายสายพันธุ์เลยแล้วก็เต้าหู้พวกนี้ก็ถือว่าแหล่งโปรตีนก็ยังพอมีแต่ก็ต้องเลือกกินให้ได้ปริมาณที่เยอะพอสมควรแล้วถ้าพูดในแง่ของสุขภาพนะครับไม่พบว่าการกินแบบนี้ทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมและยังอาจจะส่งผลดีต่อโรคหลอดเลือดหัวใจด้วยนะครับมีงานวิจัยออกมาแล้วก็พบว่าคนกินมังสวิรัติเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้แต่ก็ไม่ได้ลดแบบเยอะแยะมากมายจนว้าวขนาดนั้นนะครับก็ต่างกันแค่เล็กน้อยเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นแง่ดีและในมุมของโรคเบาหวานเนี่ยเขาบอกงี้ครับโรคเบาหวานสาเหตุหลักๆส่วนใหญ่นะเบาหวานประเภท2เนี่ยนะครับมักจะเกิดจากการที่เรามีน้ำหนักตัวเยอะเกินไป ถ้าเรากินมังสวิรัติแล้วสามารถลดน้ำหนักและคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ได้มันก็จะลดความเสี่ยงเกิดโรคเบาหวานไปด้วยในตัวครับแล้วกินมังสวิรัติมันช่วยลดน้ำหนักได้ไหมหรือมันช่วยได้เพราะอะไรหลักการคืออย่างนี้ครับถ้าเรากินมังแล้วเลือกกินเป็นเนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะครับเราจะได้แคลอรี่น้อยกว่ากินแบบอื่นในความอิ่มที่เท่ากัน โอ้ไหมเอาใหม่นะสมมุติเรากินเนื้อสัตว์เรากินอย่างอื่นตามปกติเทียบกับกินมังสวิรัติในความอิ่มที่เท่ากันแล้วเนี่ยถ้ากินแบบถูกวิธีนะมังสวิรัติเนี่ยจะได้แคลอรี่น้อยกว่ามันก็ทำให้ลดน้ำหนักได้ไงแล้วที่ว่าถูกวิธีคืออะไรถูกวิธีคืออย่างนี้ครับอย่าลืมนะมังสวิรัติเนี่ยกินไม่ได้แค่เนื้อสัตว์นะโดนัทก็เป็นมังสวิรัตินะครับชานมไข่มุกก็เป็นมังสวิรัติขนมปังก็เป็นมังสวิรัติเนี่ยเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นจริงๆมังสวิรัติที่ตัดเนื้อสัตว์ออกไปเนี่ยก็ยังเหลือของอ้วนอยู่เพียบเลยถ้าเราเลือกกินไม่เป็นระวังไม่กินแค่เนื้อสัตว์อย่างเดียวอย่างอื่นเช่นพวกขนมเค้กน้ำหวานโดนัทพวกนี้เรากินเยอะโดยเราไม่รู้ตัวมันก็ไม่สามารถลดน้ำหนักได้เพราะฉะนั้นถ้าเรากินมังแล้วเราระวังพวกแป้งพวกไขมันพวกโซเดียมสูงๆพวกนี้ให้ดีครับแคลอรี่เราก็จะได้น้อยลงแล้วก็สามารถลดน้ำหนักได้เช่นกันนี่คือมังสวิรัตินะครับส่วนเจหรือ vegan เนี่ยมันจะไปไกลกว่ามังสวิรัติอีกมังเนี่ยคือแค่ไม่กินเนื้อสัตว์แต่เจนี่คือไม่กินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนมไข่ไก่ชีสเนยน้ำผึ้งห้ามหมดเลยนะครับถือว่าไปเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตบางคนถ้ามีความเชื่อมากกว่านั้นแม้แต่เสื้อผ้าที่ทำมาจากหนังสัตว์อะไรพวกนี้เขาก็ไม่ใช้นะครับโอเคถ้าพูดเฉพาะเรื่องการกินเนี่ยเขาไม่กินพวกนี้ทั้งหมดเลยก็จะกินแค่ผักผลไม้โดยตรงเพราะฉะนั้นปัญหาหลักๆของเจเลยก็คือโปรตีนจะหากินได้ยากนะฮะเพราะว่าไข่ไก่นมชีสพวกนี้โยเกิร์ตพวกนี้ยังกินไม่ได้เลยอะแหล่งโปรตีนของเจก็จะเหลือพวกถั่วต่างๆซึ่งก็มีหลากหลายชนิดเลยก็ต้องกินจากถั่วเป็นหลักแล้วก็อาจจะมีเต้าหู้บ้างอะไรพวกนี้นะครับอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้แล้วกันนะครับแลดูไฮโซไหมอย่างหนาปึกเลยนะ ISSA นะครับเขาให้ข้อควรระวังสำหรับคนกินมังและกินเจนะครับว่าสารอาหารที่จะขาดเลยนะหลักๆเนี่ยคือตัววิตามิน B12 แคลเซียม ไอโอดีนโอเมก้า3 fatty acid กรดไขมันโอเมก้า3ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกรดไขมันโอเมก้า3มันจะอยู่ในปลาทะเลซึ่งถ้ากินปลาทะเลไม่ได้มันก็จะหากรดไขมันโอเมก้า3ได้ยากมากอาจจะต้องไปกินพวก เมล็ดแฟลกวอลนัทแล้วแฟลกกับวอลนัทเนี่ยจะไปหากินจากไหนอ่ะถูกไหมครับก็อาจจะต้องระวังเรื่องพวกนี้นิดนึงและสุดท้ายก็คือวิตามินดีซึ่งเราก็อาจจะได้จากแสงแดดด้วยเพราะฉะนั้นสารอาหารเหล่านี้ทั้งหมดที่ไล่มาเนี่ยนะครับคนกิน Plant based เนี่ยมักจะขาด ถ้าตามหนังสือเล่มนี้เขาแนะนำเลยวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือใช้อาหารเสริมเลย อาหารเสริมที่มาจาก plant based เนี่ยก็มีเยอะหลากหลาย แล้วก็สามารถกินเสริมเข้าไปได้ แต่จริงๆแล้วเขาก็บอกนะครับว่า ถ้าเราไม่ได้แบบกินเพราะว่ามีความเชื่อแบบเคร่งครัดว่าจะไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์เนี่ยเราจะกินเพื่อสุขภาพเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ เราอาจจะมีแบบบางมื้อที่ยังกินเนื้อสัตว์ หรือกินปลากินไก่บ้างนะครับ เพื่อให้มันได้สารอาหารที่หลากหลายครบถ้วนบางมื้อนะครับ บางมื้อ รวมถึงกลุ่มอาหารที่ควรระวังหลีกเลี่ยงให้กินน้อยๆสำหรับคนที่กินเจกินมัง ก็คือพวกชากาแฟนะครับ มันอาจจะขัดขวางการดูดซึมสารอาหารบางอย่าง และก็ที่ต้องระวังเลยก็คือพวกโซเดียมสูงๆ ไขมันอิ่มตัวสูงๆ รวมถึงน้ำตาลสูงๆด้วย ทีนี้มาดูการจัดอันดับจากนิตยสาร US News ปี 2019 คือปีนี้เลยปีล่าสุดนะครับ เริ่มที่ vegetarian หรือมังสวิรัติก่อน ดูเรื่องของการลดน้ำหนักในระยะสั้นนะ ได้คะแนน 3.2 เต็ม 5 อยู่อันดับที่ 18 นะครับ แล้วถ้าพูดถึงระยะยาวเลย ได้คะแนน 3.0 เต็ม 5 อยู่อันดับที่ 12 มันก็ถือเป็นหนึ่งในวิธีที่ลดน้ำหนักค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ พูดในมุมของการทำตามง่ายนะครับ ได้ 2.6 เต็ม 5 ก็เรียกว่ากลางๆ ไม่ได้ทำยากมาก แต่ก็ไม่ได้ถือว่าทำง่ายซะทีเดียว แต่ข้อดีเลยคือเรื่อง healthy ครับ ได้ 4.1 เต็ม 5 นะครับ ได้คะแนนสุขภาพเนี่ยสูงมาก ถ้าพูดถึงดีต่อเรื่องหลอดเลือดหัวใจอยู่อันดับ 9 และดีต่อเบาหวานอยู่อันดับ 13 เพราะฉะนั้นถือว่าคะแนนโดยภาพรวมจากทั้งหมด 41 ประเภทการกินเนี่ยมังสวิรัติอยู่อันดับ 11 นะครับ เพราะฉะนั้นถือเป็นการสูตรการกินที่ค่อนข้างโอเคเลย ส่วนของ vegan หรือการกินเจนะครับ ดูเรื่องการลดน้ำหนักก่อนในระยะสั้นนะครับ ได้ 3.6 เต็ม 5 อยู่อันดับ 11 ซึ่งถือว่าดีมาก และพูดถึงระยะยาวเลยเนี่ยอันดับ 3 นะครับ เป็นสูตรการกินลดน้ำหนักที่ดีที่สุดอันดับ 3 เลยนะ vegan เนี่ย แต่ข้อเสียของ vegan ครับที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยคือการทำตามได้เนี่ยนะครับ 1.5 เต็ม 5 ครับ พูดง่ายๆคือทำตามได้ยากมากจริงๆนะ เรานึกภาพตามเนื้อสัตว์กินไม่ได้ทั้งหมดเลยไข่ไก่โยเกิร์ตนมชีสเนยกินไม่ได้เลยเนี่ยมันต้องเลือกกินแต่ผักผลไม้ และผักผลไม้ถั่วต่างๆที่จะให้โปรตีนได้ดีเนี่ยก็หากินได้ยากและมักจะมีราคาสูง แล้วการที่เราจะออกไปตามร้านต่างๆแบบหาอาหารเจกินเลยเนี่ยมันต้องเป็นร้านค่อนข้างเฉพาะเลยมันก็จะทำตามได้ยากนิดนึงแล้วถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพเนี่ยนะครับได้ 3.2 เต็ม 5 จะเห็นว่าได้คะแนนน้อยกว่ากินมังนะครับถ้าพูดในแง่ของสุขภาพทั้งที่ไม่กินเนื้อสัตว์แบบเคร่งครัดเลยแต่เนี่ยครับมันเลยกลายเป็นผลเสียเพราะมันยิ่งทำให้มีโอกาสที่จะขาดสารอาหารดีๆไปหลายตัวมากกว่าการกินมังมันก็ควรที่จะสมดุลนะให้ทำตามได้ง่ายให้ได้สารอาหารครบควบคู่ไปด้วย นั่นก็เป็นทั้งหมดครับของการกินมังและกินเจนะหวังว่าพวกเราจะเข้าใจมากขึ้นว่ามังกับเจต่างกันยังไงผมลองไป search ดูใน Google แล้วนะครับเมนูอาหารมังกับเจตอนนี้ตามอินเทอร์เน็ตเยอะมากเพราะถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถจัดเวลาทำอาหารเองได้แล้วอยากลองกินมังกินเจนะผมว่าไม่ใช่เรื่องยากรวมถึงถ้าออกไปกินตามร้านอาหารต่างๆเนี่ยทุกวันนี้เราลองเลือกในเมนูดูครับถ้าจะกินแบบมังเนี่ยผมว่าเมนูก็มีให้กินได้แทบทุกร้านแต่ถ้าเป็นเจก็อาจจะหายากหน่อยหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถ้ามีสูตรอาหารที่อยากรู้อีกคอมเมนต์ไว้ได้จะพยายามไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
Wandering around in a blurry time.